นำเสนอนิดหน่อย วันนี้ค่ะเราจัดเวทีเนี่ยอยากทำความด้วยที่หนึ่งเนาะเอกสารนะคะเรื่องของพระราชบัญญัติการ
สวัสดีเจ้าน้องไหนมีเรื่องเกี่ยวกับคดีผู้บริโภคนะเจ้าก็เข้ามาปรึก
ดีอย่างที่เป็นเพื่อนน้องแบบนอกเหนือคำว่าผู้บริโภคอันนี้ของพับ
แล้วก็วันพฤหัสบดีครับ ของทุกอาทิตย์นะครับ
อืมประธานเครือข่าย อันนี้นอกรอบกับทนายนะ
เจ้าของน้องศูนย์หกสองเจ้า
ฟังนะเจ้า ขออนุญาตขอเป็นเวลาป่อ
ว่า เปิ้น ตั้งตัวตั้งตัวตั้งหัว
สภาองค์กรผู้บริโภคขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับเป็นฉบับเรื่องร้องเรียนมา ก็จะมีเรื่องของการ
พิทักษ์และคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายเผยแพร่ข้อมูลนะคะข่าวสารอันที่เป็นประโยชน์กับผู้บริโภคไม่มีเลยอันที่สองข้อมูลที่ให้เราอ่ะเป็นข้อมูลเองเนี่ยบอกให้บางส่วนเนาะแต่เราอยากคิดว่าช่วงที่ผ่านมาปัญหาที่เราเจอคือ เจอนั้นค่ะสิ่งที่เราเจอคืออะไรคะ นอกจากทางคุณเอมอภิสิทธิ์นะค่ะเราพบว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นที่ชื่นชอบของตาคือจะต้องมีลูกตา แต่ตอนนี้ไม่ใช่ลูกตานะคะเราพบว่ามันมีสถานการณ์สถานการณ์เชิงพื้นที่น่าสนใจค่ะ ก็เดี๋ยวจะจะลองชิมนะคะปรากฏว่ามันมีไส้ไม่ให้มีการจำหน่ายเนาะในเชิงพื้นที่แต่จังหวัดพะเยาค่ะเดี๋ยวมีปัญหาเนาะเดี๋ยวอาจจะให้ทางสสจให้เล่าข้อมูลนิดหน่อยว่าร้องเรียนมาเนี่ยเราเจอมาเนี่ยเราเราต้องการให้เรื่องนี้หยุดทานเรื่องเนี้ยทานให้ตัวนี้แล้วเขาเกิดมีปัญหากับสุขภาพ ให้ผ่านหน่วยประจำจังหวัดทำหน้าที่ใช่ไหมคะรวบรวมข้อมูล
ที่เราส่งให้กับสสจครับ
เรามีเครือข่ายผู้บริโภคนะคะรวมทั้งที่ตอนนี้เป็นสภาองค์กรผู้บริโภคฉลากภาษาไทยถูกต้องครบถ้วนแล้วก็สามารถตรวจสอบจากเว็บไซต์ของอย.
เปรียบค่อนข้างเยอะนะคะเราพร้อมทำหน้าที่ติดตามตรวจสอบและรวบรวมปัญหา
พอพอจะบอกได้ไหมครับว่าอำเภอไหนบ้างอาจจะไม่เอ่ยชื่อร้านก็ได้เผื่อจะได้รู้ว่าเอ๊ะ
มีทูบรูป ได้ยุงไม่มีภาษาค้า ปลอดภัยมา ขายบริการ
โอเค วันนี้เองต้องบอกว่าคนพะเยาเจอปัญหาวิกฤตในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ไม่ปลอดภัย วันนี้อยากมานำเสนอค่ะอันนี้คือเรียกเขาว่าเยลลี่ลูกตาเนาะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เด็กนักเรียนนะคะชอบบริโภคมากสิ่งที่เราเจอคือผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย.บอกเลยนะคะว่าไม่ควรจำหน่ายในพื้นที่แต่จังหวัดพะเยามีอยู่นะคะแล้วก็เวลาบริโภคไปเนี่ยส่งผลกระทบเรื่องของการอะไรคะ ทำให้ลำไส้อักเสบและเกิดการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นอยากเตือนภัยค่ะว่าคนพะเยาโดยเฉพาะบุตรหลานเราอะต้องระวังอะไรบ้างเรื่องของอันที่หนึ่งดูเลยนะคะว่าพวกนี้ฉลากเป็นภาษาไม่ใช่ภาษาไทยเนาะอันที่สองไม่มีสารที่ผลิตค่ะอันที่สาม การบริโภคพวกนี้มันมีคำสั่งออกมาแล้วว่าห้ามบริโภค เพราะฉะนั้นเราในฐานะของคนพะเยาจะมีการเฝ้าระวังตักเรื่องนี้ด้วยกันได้ยังไงบ้าง อันที่หนึ่งค่ะ ถ้าเจอปัญหาสามารถโทรมาที่ศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภคจังหวัดพะเยา อันที่สองเราทำหน้าที่ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อจะดำเนินการช่วยเหลือนะคะ ฟ้องคดีให้ผู้บริโภค อันดับสามเราพร้อมเป็นสื่อกลางในการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ เพื่อป้องกันนะคะ รักษาสิทธิของผู้บริโภคของคนพะเยา และเราทำหน้าที่เฝ้า เฝ้าเฝ้าระวังปัญหานะคะ เพื่อเอาปัญหาเนี่ยค่ะ ส่งเสนอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งในระดับจังหวัดและประเทศ เพื่อการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคค่ะ
ครับครับในส่วนของประเด็นอื่นๆนะครับที่ เราคงมีการเฝ้าระวังในขณะนี้ครับมีมีอะไรบ้างครับในพื้นที่
ประเด็นท็อปฮิตอีกอันหนึ่งที่อยากจะบอกค่ะ วันนี้คนทั้งประเทศไทยเจอปัญหาอันที่หนึ่งค่ะ การส่ง เอส เอ็ม เอส หลอกลวง จะพบว่าตอนนี้คนพะเยาเจอเรื่องของ เอส เอ็ม เอส หลอกให้กู้เงินนะคะ หรือ เอส เอ็ม เอส หลอกให้เสียตังค์ในการการอ่านข้อความ ตอนนี้อันดับที่หนึ่งเลยค่ะ มันมี เอส เอ็ม เอส หลอกว่าคุณคือผู้โชคดีปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บปรากฏกดว่าไปเล่นการพนันออนไลน์ บางครั้งกู้เงินออนไลน์ สิ่งที่เกิดขึ้นการกู้เงินออนไลน์คือเข้าไปปุ๊บ มันทำระบบ auto มีการทำสัญญาแบบอิเล็กทรอนิกส์เลย เมื่อเราไปยกเลิกปุ๊บเราต้องจ่ายเงินนะคะ เช่นห้าหมื่นต้องจ่ายขั้นต่ำพันห้าเพื่อยกเลิก อันนี้คือการเอาเปรียบโดยที่ผู้บริโภคไม่ได้ตั้งใจ และตอนนี้เป็นแทบจะทุกคนโดน สิ่งที่เราทำหน้าที่ก็คือการรวบรวมข้อมูลไปทำงานกับกสทช.และบริษัทค่ะ ของสื่อต่างๆ เพื่อจะป้องกัน แต่ตอนนี้คนอยากเตือนภัยคนพะเยาค่ะ ที่บอกว่าคุณคือผู้โชคดี คุณได้สามารถนั่นที่คือการหลอกลวง แล้วเราจะป้องกันได้ไง คือการไม่อ่านไม่สนใจ แต่ถ้าใครมีปัญหาอยากเข้ามาที่ศูนย์เราค่ะ เรามีทนายเนาะ พร้อมให้คำปรึกษาโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ ถ้าเป็นคดีผู้บริโภคจริงๆ เราฟ้องคดีให้ในลักษณะของกลุ่ม หรือเครือข่ายผู้บริโภค อันนี้ทางศูนย์ยินดีนะคะ และเราพร้อมที่จะเอาบทเรียนค่ะ มานำเสนอให้กับสื่อมวลชนให้ได้ทราบนะอย่างต่อเนื่อง สนใจเข้าไปที่เพจนะคะ เพจของศูนย์คุ้มครองสิทธิผู้บริโภค หรือสภาองค์กรผู้บริโภคจังหวัดพะเยาค่ะ เราจะเอาเรื่องนี้นำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเตือนภัยคนจังหวัดพะเยาต่อไปค่ะ